ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตีสองกว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นอย่างอิ่งไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆ น้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังชวนหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา อกน้องไปเที่ยวกลางคืน ทราบข่าวพี่ตรมสุดฝืน ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ พี่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียว คอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยของเจ้า
โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ
เก๋ของ
vigo สี่ ประตูนะครับ เป็นชุด สิบสอง นิ้ว แบรนด์ gtx ทั้งชุดเลยนะครับ ประตูหน้า แปด นิ้วนะครับ ประตูหลัง หกจุดห้า นิ้วนะครับ เสียงแหลมเป็น สี่ นิ้วนะครับ เป็นตู้หลังเบาะนะครับ เก็บซ่อน รถยังคงใช้งานได้สะดวกสบายดังเดิมนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปในข้อความแชทแฟนเพจ Facebook นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound และเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ ทำใกล้ที่ไหนทำที่นั่นนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ